ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือและทุกคนถ้าปฏิบัติตัวได้อย่างนี้เทพเทวดาจะรักและให้ความคุ้มครองและจะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตพบสิ่งดีมีความสุขเจริญรุ่งเรือง หนึ่ง เป็นผู้ไม่สูญเสียเพราะความฉุนเฉียว สอง เป็นผู้ไม่หวาดหวั่นเพราะความหวาดหวั่นจะทำให้ขาดสติ สาม เป็นผู้ไม่โอ้อวดอวดรู้อวดดีทำให้มีศัตรูมากขึ้น สี่ เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญให้แก่ผู้อื่น ห้า เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่มีสติขาดสตินำมาสู่ความหายนะ หก เป็นผู้มีวาจาสำรวม เจ็ด เป็นผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ แปด เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าเสมอกับเขา เก้า เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าเราวิเศษกว่าเขา สิบ เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าเราต่ำกว่าเขา สิบเอ็ด เป็นผู้ไม่มีโทษทำให้มืดมัว สิบสอง เป็นผู้ไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลกนี้ว่าเป็นของตน สิบสาม เป็นผู้ไม่เศร้าโศกเพราะสัตว์และสังขารที่เสื่อมไป สิบสี่ เป็นผู้ที่ไม่อคติในธรรมทั้งหลาย